สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าจักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกเราเป็นพิเศษบ้างนะคะ มีผลในวันที่คุณคลิกเข้ามาดูนะคะ และเป็นการดูโดยทั่วไปนะคะ ไม่เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าข้อความใดไม่ตรงนะคะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ หลับตาแล้ว อธิษฐานถามไพ่นะคะ ว่าวันนี้ จักรวาลมีอะไรที่อยากจะบอกคุณเป็นพิเศษบ้างนะคะ แล้วเลือกกองไพ่ที่สะดุดตาสะดุดใจคุณมากที่สุดนะคะ ใช้ความรู้สึกไม่ใช้ความคิดนะคะ โดยมีไพ่ให้เลือก 3 กองนะคะ มีกองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ กองที่ 1กองที่ 1 นะคะ กองที่ 1 นะคะ หลังจากที่คุณนะคะ ได้หันกลับมาคุยกับตัวเองนะคะ ค้นหาคำตอบภายในจิตใจของตัวเองนะคะ คุณก็จะได้รับคำตอบนั้นนะคะ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยต้องออกมาเผชิญกับโลกใบใหม่นะคะ ขอให้คุณนะคะทำมันด้วยความมุ่งมั่นนะคะ ดูจากคนนี้นะคะ ดูแววตามุ่งมั่นมากนะคะ ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะคะ และควบคุมความต้องการของตัวเองนะคะ และบริหารความมั่นคงนะคะ อย่างผู้ที่มีวุฒิภาวะนะคะ แล้วเมื่อนั้นคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ ไปกองที่2ค่ะ เป็น ทางนี้ โอเค กองที่2นะคะ กองที่2นะคะ คุณเนี่ยได้เดินออกจากความสัมพันธ์เก่านะคะ ที่ได้จบลงไปแล้วนะคะ ขอให้คุณนะคะ กลับเข้ามาสำรวจใจตัวเองว่านะคะ คุณเนี่ยต้องการทางเลือกไหนมากกว่ากันนะคะ ระหว่าง2ทางนี้นะคะ เพื่อเริ่มต้นสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ แล้วเมื่อนั้นคุณก็จะได้พบกับความสุขในชีวิตนะคะ มีครอบครัวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความสุขค่ะ ต่อไปกองที่3กองที่3กองที่3 กองที่3นะคะ ขณะนี้คุณมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ โดยที่คนคนนั้นนะคะ มีอายุที่แตกต่างจากคุณมากนะคะ เขาเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณก็กำลังสะสม คุณก็กำลังสับสนอยู่ในตัวเองนะคะ ว่าจะรับรักเขาดีไหม ดูจากเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ มือข้างหนึ่งเนี่ย เด็กคนนี้ยื่นถ้วยมาให้ใช่ไหม มือข้างหนึ่งก็แบบ เอ๊ะ ซุกไว้ใต้เสื้อใช่ไหม มืออีกข้างหนึ่งก็ เอ๊ะ จะรับดีไหม ข้างหนึ่งจะยื่นไปรับอีกข้างหนึ่งก็ไม่ยื่นออกไปอะนะ ก็กำลังสับสนอยู่ในตัวเองอยู่นะคะ ขอให้คุณเนี่ยใช้ความตรรกะความคิดนะคะ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ เพื่อคุณเนี่ยจะได้กลายเป็นผู้มีวุฒิภาวะนะคะ ในเรื่องการจัดการกับความคิดของตนเองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ